สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Kanom นะครับผมพามพามพาม คลิปนี้เราก็ยังอยู่ในเกมโยกัง PC กันนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนตั้งกล่องบอร์ดสำหรับสายฟาร์มข้างนอกนะไม่ได้ฟาร์มเงิน M ในเก้าอักษรนะครับ ผมจะมาสอนตั้งกล่องบอร์ดนะว่าควรจะเก็บของอะไรบ้างนะผมแล้วก็ตั้งยังไงนะผม ก็คลิปนี้เดี๋ยวจะมาบอกกันนะผมโอเคนะผมมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับก็คือตัวหมอนั่นเองนะครับตัวหมอไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็คืออ่ามีกล่องเทพจุติกับอ่ากล่องมังกรแค่นั้นนะเพราะว่าหมอเนี่ยจะไม่สามารถตั้งเก็บของได้นะเพราะว่าอ่าจะต้องใช้ฮิลตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นหมอก็ไม่ต้องตั้งเก็บของนะตั้งฮิลอย่างเดียวก็พอนะตัวต่อไปนะเป็นตัวแบกของผมนั่นเองนะก็คือตัวอ่ามิโกะนะครับผมมิโกะเนี่ยอ่าจะต้องมีอยู่สามอย่างที่เราจะต้องซื้อนะครับก็คือกล่องกล่องมังกรนะครับผมแล้วก็วิญญาณพ่อค้านะครับแล้วก็วิญญาณภูผาบูรพานะครับผมแล้วก็วิธีตั้งค่าเนี่ยก็อ่าอันนี้ก็คือระยะขอบเขตของ skill นะผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะผมจะข้ามไปพูดเฉพาะอ่าที่ตั้งเก็บของแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับอ่าสำหรับมิโกะนะครับจริงๆเราต้องจดไว้ทุกตัวละครนะครับสมมติว่า ไอ ดี หนึ่งถึงแปดเนี่ยมีตัวอะไรบ้างเราก็ควรจะจดอาชีพนะครับแล้วก็จดสิ่งที่เก็บนะครับเวลาเราเคลียร์คลังต่อหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราจะได้ไม่งงนะผมว่าตัวนี้ควรจะเคลียร์คลังหรือว่าตัวนี้ควรจะเก็บไว้ก่อนหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมแนะนำว่าควรจะจดไว้ก่อนนะครับอย่างส่วนตัวเนี่ยผมเล่นมาจนนานจนชินแล้วก็คือจำได้หมดแล้วก็เลยจะไม่จดนะครับผมตัวแรกนะครับอันนี้นะผมตัวมิโกะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดของผมนะครับ ผมตั้งเก็บหินทุกอย่างไว้นะผมก็คือมันจะเก็บหินสีเขียวนะครับย้ำว่าแค่สีเขียวนะเพราะว่าผมติ๊กแค่หินหยกเย็นนะครับผม ติ๊กอย่างเดียวเลยเพราะว่าต้องการให้มันเก็บแค่หินนะครับแล้วก็ ส่วน ในมังกรนะครับในกล่องมังกรนะผมให้กดมาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับเมื่อเราเก็บแค่หินหยกเย็นใช่ไหมเราก็ไม่ต้องตั้งอะไรเลยครับศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์นะเพราะว่าเราต้องเก็บทุกอย่างเราต้องฝากคลังทุกอย่างเพื่อที่เราจะเอาหินเนี่ยไปทุบนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสองอันข้างหน้าไม่ต้องตั้งนะครับแล้วก็อันข้างหลังเนี่ย ด้วยความที่หินสูงสุดมันเอาไปทุบไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมก็จะตั้งเก็บตามนี้เลยนะก็คือป้องกันสิบขึ้นไปก็จะเก็บนะผมหลบสิบสี่ขึ้นไปก็จะเก็บถ้าต่ำกว่านี้ก็คือจะขายทิ้งร้านนะครับผมส่วนตรงนี้ก็ติ๊กไว้นะผมเพราะว่าเราจะเอารายละเอียดตรงเนี้ยทั้งฝากและขายที่เราเซตไว้แล้วนะผมก็ติ๊กตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ยให้ติ๊กตรงที่หินหยกเย็นนะครับในการในช่องของฝากไอเทมตรงนี้นะครับติ๊กหินหยกเย็นนะครับ ขายของก็ขายหินหยกเย็นนะมันจะขายเฉพาะหินสูงสุดที่ผมตั้งค่าไว้นะครับส่วน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะขายหินพวกนี้นะเพราะว่าผมตั้งค่าไว้แล้วศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะมันจะไม่ขายนะมันจะฝากทั้งหมดนะครับผม โอเคนะครับ ตัวต่อไปนะผมเดี๋ยวขอเข้ารีโมทเข้าอีกเครื่องนึงก่อนนะครับ โอเคนะผมตัวต่อไปเป็นมิโกะอีกตัวหนึ่งของผมนะครับ มิโกะตัวนี้นะครับอ่าผมไม่ได้ตั้งเก็บของแล้วนะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยอ่าตั้งเก็บแค่ อ่าหินโยกังนะครับ แล้วก็หินโยกังเนี่ยมันมีแบบโอ้โห มีรู้สึกว่าเกือบจะร้อยแบบนะครับ แต่ว่าที่มีค่าที่สุดก็น่าจะเป็นหลอมกับค่าเงินนะครับ ซึ่ง ผมก็เลยมองว่าโอเคผมบางครั้งผมก็เก็บบางครั้งผมก็ไม่เก็บนะครับ ก็เลยตอนนี้เนี่ยมันไปยืนชนมอนไม่ไหว ผมก็เลยเอามายืนฮิวตรงนี้แทนนะมิโกะนะครับ ก็เลยไม่ได้ตั้งเก็บของนะครับ ส่วนใครจะตั้งก็ได้นะผมติ๊กตรงพ่อค้าแล้วก็ตั้งเก็บหินโยกังนะครับผมติ๊กแค่ฝากไอเทมก็คือฝากหินโยกังแค่นั้นเลยนะผมไม่ต้องติ๊กขายนะครับ สำหรับใครที่เก็บนะครับหรือว่าจะไม่เก็บก็ได้นะเพราะมูลค่ามันก็ถือว่าน้อยนะเพราะว่าถ้าเราตั้งเก็บใช่ไหมเราก็ต้องซื้อพ่อค้า สิบ เอ็ม นะครับผม โอเคตัวต่อไปนะครับอันนี้เป็นตัวทวนนะผมทวนเนี่ยผมจะตั้งเก็บทุกอย่างไว้นะครับ อ่า นี่นะผมทวนเนี่ยจะเก็บประดับกับอ่าอื่นๆนะผม เพราะเวลาของตกเนี่ยมันก็ทวนเนี่ยก็จะเป็นคนเก็บประดับแล้วก็อื่นๆนะครับนี่นะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นอันนี้หู เนี่ยมันผมใส่อยู่สองชิ้นใช่ไหมมันก็ drop มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมก็เป็นตัวเก็บประดับแล้วส่วนอื่นๆเนี่ยอื่นๆเนี่ยจะเป็นพวกลูกแก้วแบบนี้นะผมแล้วก็ หินเพลิงล่างแบบนี้นะครับแล้วก็มันจะมีหินแร่หยกเย็นแร่หยกม่วงอะไรพวกนั้นหินหยกเย็นหยกม่วงที่มัน drop มานะครับมันก็จะมีไอเทมจิปาถะ เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่มัน drop มาด้วยนะผมซึ่งผมจะตั้งตัวทวนตัวเดียวเป็นตัวเก็บนะครับ แล้วก็ตัวทวนเนี่ย เวลาตั้งเก็บของใช่ไหมครับอ่า ผมจะฝากไอเทมก็คือฝากเครื่องประดับที่มันเก็บมาใช่ไหมแล้วก็อื่นๆก็คือได้มาเท่าไหร่ผมจะฝากไปหมดเลยนะผมแล้วก็ส่วนเผื่อมีอะไรอ่าตกหล่นมาเนี่ยผมก็จะติ๊กขายหินขายหินยกกังติ๊กทิ้งไว้ก่อนเลยเพราะว่าเผื่อบางทีมันหลุดไปเก็บหรือว่ามันได้จากอะไรมามันก็จะไปขายให้อัตโนมัติเลยนะครับผม ส่วนเวลาเราติ๊กอ่าฝากของอื่นๆเนี่ยย้ำว่าติ๊กฝากอื่นๆเนี่ยอะไรที่ฝากคลังได้มันจะแบบมันจะโละไปหมดเลยนะผมเพราะอย่างสมมติว่าเราจะมียันตามเมืองอะไรต่างๆเนี่ยยันก็จะถูกฝากไปด้วยนะผม จะมีก็ต่อเมื่อก็คือยกเว้น อ่ากองบอดแล้วก็อ่าเลือดแล้วก็โสมนะผม สองอันนี้ก็คือเนี่ยสองอันแล้วก็ยาที่ฝากคลังไม่ได้มันก็จะอยู่ติดตัวนะส่วนอะไรที่สามารถฝากคลังได้เนี่ยตัวทวนของเราเนี่ยที่ตั้งติ๊กอื่นๆเนี่ยมันก็จะเก็บให้ทุกอย่างเลยนะผมอย่างยันกับเมืองอะไรเนี่ยมันก็จะเก็บให้หมดเลยนะก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าถ้าเราไปตั้งเก็บเองเนี่ยน่าจะเหนื่อยน่าดูนะเพราะว่าอื่นๆเนี่ยมันมีไอเทมเยอะแยะมากมายเลยนะที่มัน drop ติดมาด้วยนะผมก็เลยตัดสินใจติ๊กอื่นๆแล้วก็ให้มันเก็บไปเลยนะครับผม โอเคนะครับก็หมดไปแล้วนะครับตัวทวนนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นอ่า แม่แม่ผมไม่ได้ตั้งเก็บนะ เพราะว่าอ่ายืนตีฟรีอยู่นะครับ ก็เลยไม่คิดจะเก็บอะไรนะครับ ก็ยืนปั๊มอ่าผลึกไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นตัวฟรีนะครับ โอเคข้ามไปนะครับผม ตัวต่อมานะครับผมก็คือตัวฮารินนะครับผมฮารินผมจะตั้งเก็บเป็นหินสีฟ้านะครับ ก็คือหินกายทองนั่นเองนะครับผมก็เหมือนเดิมครับ ตั้งคล้ายๆกับมิโกะเลยนะครับ เซตพ่อค้าให้ติ๊กแค่เก็บแค่หินนะครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยตั้งค่าตรงนี้ผมกดให้ดูไม่ได้นะครับผม เพราะว่าจอผมตั้งเป็นจอเล็กอยู่นะครับ ก็สามารถไปดูของมิโกะได้เลยนะครับ หรือว่าไอหินกายทองระดับสูงเนี่ยไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ให้ตั้งค่าเป็นศูนย์นะครับผม แล้วก็ติ๊กอ่าฝากไอเทมแล้วก็ขายไอเทมนะครับ ไอที่ขายเนี่ยมันจะขายเฉพาะหินสูงสุดที่เราตั้งเก็บไว้นะครับ อย่างเช่นถ้าหินสูงสุดเนี่ยเราเก็บอ่าโจมตีอะไรเนี่ยให้เราตั้งค่าตามปกติเลยนะผม ถ้ามันเกินหรือว่ามันต่ำกว่านี้มันก็จะขายให้นะครับ ส่วนไอเนี้ยถ้าเราตั้งค่าเป็นศูนย์ไว้เนี่ยมันก็จะฝากคลังให้เราไว้ได้เลยนะครับ ก็คืออาทิตย์หนึ่งก็เอามาทุบทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนโนโฮนะครับผมโนโฮนะครับโนโฮของผมเนี่ยจะเก็บแค่อาวุธแล้วก็กล่องนะครับ อาวุธเนี่ยมันก็จะได้แบบเป็นอาวุธของปลอม แล้วก็เป็นอาวุธอ่าปกตินะครับ จุดที่ผมฟาร์มเนี่ยมันจะ drop ตั้งแต่เซียนหนึ่งถึงเซียนสี่เลยนะผมก็คืออาวุธหนึ่งร้อยสิบจนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเลยนะครับ แต่ว่าของปลอมเนี่ยรู้สึกว่าของปลอมจะตกแค่ของเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเท่านั้นนะครับ สำหรับอาวุธนะมันก็จะเก็บอาวุธปกติแล้วก็เก็บของปลอมนะครับ แล้วก็มันก็จะไปฝากคลังให้นะครับผมส่วนกล่องเนี่ยกล่องเนี่ยเก็บทำไมใช่ไหมครับ กล่องเนี่ยเวลาเราเก็บเนี่ยมันจะมีกล่องที่เป็นกล่องยานะผมเนี่ยเนี่ยพวกยาพวกเนี้ยมันก็จะได้แบบได้มาฟรีเลยนะครับ ได้จากกล่องมันจะเป็นกล่องยาไม่ใช่กล่องสมบัติอะไรนะครับผมก็ไอ้พวกเนี้ยก็จะได้จากการเปิดกล่องนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวโนโฮของผมเนี่ยประหยัดยาแล้วก็โสมไปในตัวนะผมแล้วก็เวลาส่วนกล่องมันก็จะเก็บกล่องทั่วไปด้วยใช่ไหมกล่องสมบัติอะไรพวกนั้นนะมันก็จะมีแบบยันห้าอย่างเงี้ย drop ลงมานะหรือว่าหินอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาตั้งตรงนี้นะผมจะตั้งค่าตรงนี้ก็ได้นะว่าจะเก็บหินสีเขียวสีฟ้าไหมนะซึ่งส่วนตัวผมขี้เกียจเก็บนะได้หินอะไรมาผมขายหมดเลยนะผมก็จะตั้งตามนี้เลยนะอย่างเช่นฝากได้อาวุธมาฝากนะมันก็จะฝากของปลอมกับปกตินะครับส่วนเวลาเปิดกล่องเนี่ยมันอาจจะมีได้อ่าเครื่องประดับมานะครับผมผมก็เลยติ๊กฝากเครื่องประดับนะครับส่วนพวกหินพวกเศษอะไรพวกนี้ที่มาเนี่ยใครจะมาตั้งค่าตรงนี้ก็ได้นะครับซึ่งผมไม่ตั้งนะครับก็ผมจะติ๊กขายไปหมดเลยนะครับหินกายทองหินยกเย็นหินยกกั้งนะผมผมก็จะขายไปหมดเลยผมจะไม่เก็บนะครับส่วนไอหินอันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะตั้งตั้งอะไรไม่ได้เลยนะครับหินเสริมพลังเนี่ยก็จะติดตัวไว้อย่างนั้นนะครับซึ่งถ้าเราว่างเนี่ยเราก็เอาไปกดขายได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวโนโฮนะครับตัวต่อไปนะผมเป็นตัวอ่า พินนะครับ พินเนี่ยผมตั้งเป็นเก็บชุดนะครับ จะมีเก็บประดับนะครับ เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ชุดอื่นๆ ผมไม่แน่ใจว่าชุดอื่นๆ คืออะไรนะผม ผมก็เลยติ๊กไว้ก่อน เพราะว่าตัวนี้ผมเก็บชุดนะครับ ซึ่งชุดที่มันจะได้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ จะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะครับ ส่วนของปลอมเนี่ยก็จะมีแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เท่านั้นนะผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งเก็บของก็จะประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะพูดอะไรงง หรือว่าใครไม่เข้าใจเนี่ย <laughs> สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ อันไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ ถ้าผมพูดอะไรไม่เข้าใจก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ก็ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าให้จดไว้ก่อนนะผมอย่างเมื่อก่อนผมก็เคยจดนะแบบ แม่เก็บอาวุธไอ ฮารินเก็บเสื้ออะไรอย่างนี้ อันนี้เก็บหินสีเขียวสีฟ้านี่เราจะได้ไม่สับสนนะครับ เวลาเราอาทิตย์หนึ่งเรามาเคลียร์คลังเนี่ย มันก็จะง่ายนะ เพราะว่าเราตั้งเก็บแต่ละตัวเนี่ยเป็นประเภทเดียวกันนะครับ พอเรามาเคลียร์คลังหรือว่าเตรียมที่จะเอาของไปขายเนี่ย เราก็จะได้สะดวกมากขึ้นนะผม อันนี้ผมก็ไม่ได้ มองว่าของผมเนี่ยตั้งถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆมันมีตั้งแบบหลากหลายนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งประมาณนี้ก็ยังไม่แน่ใจเลยนะว่ามันถูกหรือมันผิดนะครับ หรือว่าใครมีอะไรเสริมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะผม แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะอ่าผมจะไปผมจะพาไปดูคลังให้ดูแล้วกันว่าผมเนี่ยเก็บอะไรได้บ้างประมาณไหน แล้วก็ผมจะบอกราคาชิ้นนั้นละกันนะว่าผมรู้ มากน้อยแค่ไหนนะผม อย่างเช่นอาวุธชิ้นนี้ถ้าไปขายตั้งร้านขายอาจจะได้ ร้อย เอ็ม อะไรเงี้ย โยนร้านก็ได้แบบ สิบ ยี่สิบ เอ็ม อะไรอย่างงี้นะผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลังแล้วก็บอกราคาสิ่งที่ผมฟาร์มได้นะผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกัน